ปะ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 สมมุติว่าจบ ตรึงอ่ะถอยซ้าย ยกขวา วางหมุน อ่ากระทุ้งซ้ายทิ้งปึ้งกระดกซ้ายป้องปึ้ง อ่าเออเออเออชักเท้าซ้ายหมุนมา เออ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 ชักเท้าขวาหมุนมา เอ๋ย นะ ปะยกหรือจะฉายก็ได้ แบบนึงนะ เอ๋ย ฉุยอ่ะถ้าสมมติว่าฉายเอ๋ยฉุย ฉาย เอ๋ย นะถอยซ้ายช่าง อ่ะปุ๊บถอยซ้ายช่างฉายเท้าขวาแล้วก็ก้าวขวางาม เออเอย ขำย่อยืดอ่า ได้หมดตัวนี้ก็ได้อ่า ไปก้าวช่างรำหนักขาซ้ายหนักขาขวาโยกกลับมาซ้าย ย้ายอ่า ไปดนตรีรับเออเออเออ ไปเออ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  นะเอ๋ย ฉุยลักคอขวา ฉายเท้าขวาออกฉายก้าวขวา เอ่ยทิ้ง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 เอ่ย ไปถอยซ้ายก้าวขวา ช่าง งาม เออเอยขำ ไปช่าง รำโยก ย้าย อ่ะถอยขวามาสะเอวควักจีบเปลี่ยนเอียงแสนออกค่ะ หมุนมาอรชรหยิบล่อแก้วอรชร ช่วง กาย วิ จิตก้าวซ้ายหยิบซ้าย ยิ่ง ลาย ไป ที่ โคนขวา ซ้ายแตะขวาประดิษฐ์ นะ ต่อไปดนตรีรับ สะเอว แสน ออดหมุนมา อรชรหยิบล่อแก้วอรชร ช่วง กาย วิจิต ยิ่ง ลาย ไปที่คน เออเอยประดิษฐ์ นะ ต่อไปสองเน่ สองเน่ คม ขำ แสนดำแตะเท้าขวาย้ายมาแตะเท้าขวา ไป แสนดำ เอ่อ มันแตะซ้ายขลับแตะขวา ต่อไปแสนดำมาขับชะม้อยก้าวขวาสะดุดซ้ายชะม้อย เน่ จับชะม้อยเอียงขวาแน่จับเอียงซ้ายเออ ต่อไปช่างสวย อะไรนะชะม้อยเน่จับยิ่งสวยสุดพิษย้ายมาเป็นก้าวข้างซ้ายยิ่งสวย สุด พิษ เออ นะ จะซ้ำเท้าเดิมไหมหรือว่าจะสลับข้างก็ได้งั้นเอาซ้ำเท้าเดิมจะได้ไม่งง มันจะได้ลำยำไป ปึ๊บเอาว่างอะไรนะ ท่อนเนี้ย สองเมตรคมขำอ๋อ ปึ๊บอันนี้ ป้าอ่า จบอันนี้นะแล้วก็มา สองเน่เอ่อวางเท้าก้าวแล้วก็ถอย สองเน่ คม ขำ อ่า แสนดำ มัน ขับ หยิบเก็บสะบัดปล่อยเออ แล้วมาชะม้อยชะม้อย เน่ จับยักหน้าเล็กน้อย ยิ่งสวย สุด พิษ เออ น้อยน้อยนี้น้อยน้อยนี้น้อยถอยซ้ายก้าวขวาน้อยน้อยน้อยหนึ่ง หนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามกางแขนหนึ่งสองสามกระทุ้งเท้าหนึ่งแขนตึง หนึ่งสองแขนงอเล็กน้อยสามสองตึง หนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่ ถอย เก้าหันข้างแตะ ขวา เออ อ่ะเดี๋ยวเอาเข้าดนตรี